หาคืณกำลังมองหารทำโลโก้จริงๆพบว่าสวยๆต้องเอเชด,ดีไซน์ลิงอยู่ด้เลยครับสวัสดีครับผมนี่ัำเอรไกส์หรอคุณดึก,กดเก,นนะออกปีก,ปกับแคนหนยไปเอ้ยไมเจอที่ไห,หนค่จงหดเพยเยอร์นะครับผมนี่เจอเอเ์ตอนไปกันเนคะโอเคมาอื่นต๊ะมันตกันตนะ๊กรตนี้ เฮ้ยตับตับ๋ยวตัมันได้ครับโอเคสมอลลิงครับอ่อออกมาดีช็อตเด็ดอปครับม่ไป็รโอเคกลับมากลับมาโอเคเฮ้ยักบินตัดโอ้ย <clears throat> <clears throat> <clears throat> I'd right, like your take on this comparison, Alan. Romelu Lukaku against Juan Mata. Oh, Romelu Lukaku, he's known for his strength, <laughs> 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 his knee, and his ability to use it in good hands. Ow! one ชมดูนี่น่ครับดูเป็นร่ดีนครับเป็นร่างครับวิงมาครับวิงมาครับกะต้งเสียเสียตัวผมเจ็บครับเจบเลยครับโอ้วนีมันเป็นแครับเบกูมาพป็กูเปิดาไม่มีใครครับอ้าวคิมส่งคืนนี้ ไม่ห่วงเลยครับอเเราต้องชนะเลยครับอ่ะากินเดือนนิดนี้ไปไหครับไเหนต่อไรืปหัดกินนเลนั่งเจ็บเฉยเลยเามันเสียบสดานอลังดีเลยครับ เจ็ดแมว <laughs> จะเป็นไงไมีเตะบอลออกอยเยอเดยวดัรบอ้าวนี่ทอะไรเอ่ะไวะยโดนเปลี่ยนไมโดนเปลี่ยนนะนอีก็อยู่ข้งนอกไม่เปลี่ยนผัว <laughs> โอเคนัเจ็บนะครับผม ชนะชนะไปสองศูนย์มครับผมถือว่าโอเคนะครับพักสามสัปดาห์เอ็กเคเล็นเทรนนิโอ้โหเทนนิงไม่ได้เจ็บจริงๆว่าเจ็บนะครับนไม้โอ้แกจะนั่งดูเพื่อนเหรอครับผมนสองหนึ่งนะครับผมอุ้ย ยี่สิบป,ปีเลยครับเครียดอยากลงไม่ทราบเป็นเอล่าหัวคุยเขี้ยะคูนเม,มนสอสองสองครับเขี้ยะเป็นเอล่าอันึดิไม่ได้เจ็บเพราะคนอื่นนะครับเจ็บเพราะเพื่อนตัวเองครับเอ็งหาะนะ้าครับ ววนน <c oughs> ยึเขียสองหนึ่งนะัผมเน่ยไม่มีกูเป็นเงี้ยโอเคอเเก็บไปครับผมเดี๋ยวมาดูตารางคนนดีวยตอนนี้นะครอาร์อยู่ที่หมีชั้นสองแต้มนะครับผมแมนยูอยู่อันดับที่5มีสิเกแต้มนะครับผมเล่นไปสิบสองแต้มโอเคที่นี่นะนรับ โอเช่วยนี้มีมีเหรีุนชานะมาแล้วผมแล้วต่อไปเจอวอลฟอร์ดอฟีคเลเนี่ยไปทุกกมเลยมีต่เจอวอลฟอร์ดเนี่ยน่าจะได้ลงนะได้ลงไห โอเคได้ตรงนะครับผมไปกันเลยครับมาจะมาขอดนะครับเจ็บเป็นที่เจ็บนะครับผมเฮ้ยเกิดอไครับนี่มุนไทยเป็นลูกสาวคืดันลู่ไข่บอรเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอชวนเองครับอันนี้เป็น้าหลวงโอเลยอันนี้ิ่มาเอาเอาเอาชมวันเองอคนเสี้ย ออกมาไอ้ขี้อ่ะไอ้สัตว์เด้อด้วยดูครับไอ้ขี้แบบได้ยิงแล้วโอเคเบล่ย จงเนี้ยเออออกมาลอ h จงวะหลอกมาลองจังหวะว้าวเออโอเคดูครับออกมาแม่งชนเลยครับนด่จริงๆตั้งหลาเหีย ไอ้ยิงอ่ะไม่ไปเหรอมาตาใ้ผู้หญิงสักทีทำไมจักกองีเด็ไปผู้คนเนี่ยฟังเว้ยอย่ายังชุนกูอย่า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 ยุ่งอย่ามยาย่่าอย่ามยาอย่า่าอย่าอาอยุาย่งอย่ามยายุ่งอย่าอ่าย่อย่งอย่อย่า่าอย่่าอยย่อ่ออย่าอาย่่า่อย่าอ่าย่ยงอย่ย่ เมือนทำกูเจ็บไม่ทรงหลักสัดเกือบเสียบสามเหลี่ยมแล้วผมไอ้มองมงโอ้โมงแล้วหมดครึ่งแรกครับผมทังสือกาโอเคแต่พาต้าเห็นแล้วมันเหนื่อยใจ นียชิบยางนี้ช่กูทำไมวะไม่เลยเป็นช่องนี้ี้ช่องนี้ออเย็บตะตุกเป็นยังไงโอ้ยเย็บเลยต้องเล่นการอะไร้อาของวิ้งไม่ทำ Very good positional play, <laughs> and he's uh, read the situation perfectly with that interception. <laughs> Schneiderlin. Morgan Schneiderlin, one, two, and having a little game of their own here. Alan, what did you make a fun matter in that first half? Well, he's had chances, hasn't he? And on another day, <laughs> <you could have laughs> not okay. <laughs> to keep the opposition pen back, this throw can help do that. รังจะส่งเป็นใครโอเคโอเคส่งขี้จะส่งไม่ทันครับส่งเข้าในให้เปเรล่าครับโอเคยิ่งโอ้ยอะไงหนหี่รับ โอเคโอ้ยเกียขอโทษเฮ้เขาให้บุกเฮ้ย <h urry> ต่อบนลอย้างัรโอเคแล้วผมได้บอลครับออกไปตาตาครับอ้าวหน้าวะโอ้ยนองเปลี่ยนับผม โอเคเมืตอกี้ชนะ3-0นะครับหนึ่งสามกี่นทีตรอไมาเจอเลสเตอร์ซิตี้ครับมาเลสตอร์ตี้โอ้ยเี่ยเลสเตอร์อ่ที่โอเคไหมรเข่าเออนะหน่งเติมนะัไปแต่แมเตสเตสรแ้วมายิงตัวเติมเล่นมาทีลไล่ก่อน Christian Fuchs replaces Wes Morgan, who's looked vulnerable recently. Matty James starts with second inlay. Vardy is the lone striker today. This is the Manchester, United. United. Manchester United. they're looking for another victory today. Oh. To... Possibly. I'm booking this. เมจนเลี้ยงอะไรขนาดนั้นหรอนิ่มเส้นแกไปอย่างไรฮิายเนี่ยบอกมันควายแล้วบหมดชืนแมครับไม่มีเฮียเลยครับเนี่ยเวลไม่ชอบเลี้ยงนี่มาชนกูทำไม nhưng mà ta Well, New, Newcastle United 2 Leicester City 2 Manchester United 3 Liverpool, 3 city, one. City, Southampton 1